ประเพณีไม่ได้นะ ไม่ใช่หมายความว่าใช้ประเพณีเปรอะนะถ้าบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่าสมมตินายกมาจากการ โหวตเสียงในสภาก็แปลว่าห้ามห้ามห้ามตั้งนายก
อ๋อเพราะมันบัญญัติไว้แล้วในรัฐธรรมนูญ
มันถ้าไม่บัญญัติแล้วมันไม่รู้จะตีความยังไงใช้ประเพณี
ถึงจะได้
พูดง่ายคือไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาบอกไม่รู้จะทำไงทางตันเกิดไม่ได้ช่องว่างอำนาจเกิดไม่ได้มันต้องมีประเพณีอยู่ดี
งั้นถ้าเอาตรา
แล้วตกลงการมีนายกพระราชทานหรือนายกที่ไม่ได้มาจากการแต่งเลือกตั้งเนี่ยเป็นประเพณีไหมฮะ
ไม่สมมุติว่ามันไม่มี มันก็ต้องอย่างนั้น
คือถ้าไม่มีในกฎหมายในรัฐธรรมนูญที่ที่เขียนไว้
ไม่มีในกฎหมายถ้ามีแล้วองค์พระประมุขรับสั่งเอง ในวันเดือนเมษายนนะฮะ ปี เท่าไหร่นะ
ย้อนกลับไปประมาณ
หนึ่งหนึ่งสอง
ปี สี่แปดสี่
สองห้าสี่เก้าเลย
สี่เก้า
สี่เก้าสี่เก้า
สี่เก้า บอกว่ากษัตริย์ไม่มีอำนาจ
อืม
เพราะมันมีรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ
พูดง่ายคือว่าอย่าเอาพระองค์ท่านนะ
อืม
ครับ
ไปทำสิ่งที่มันขัดรัฐธรรมนูญเพราะพระองค์ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากคืออยู่ใต้รัฐธรรมนูญแล้วท่านเคารพรัฐธรรมนูญ
ซึ่งแนวคิดในการตั้งนายกด้วยมาตราเจ็ดจริงแล้วมันมันที่น่าเสียดายคือมันไปมันไปทำลายเจตนารมณ์ที่ดีของการมีมาตราเจ็ดได้ซ้ำไป
บางคนไปตีความว่าอันพระกษัตริย์เป็นประมุขไปนึกถึงจ้างตั้งอาจารย์สยาธรรมศักดิ์
อืม
อืม
ตอนนั้นมันเกิดช่องว่างจริงๆนะ คืออยู่ๆขึ้นมารัฐบาลถนอมซึ่งมียี่สิบสามมาตราก็ล้มไปเนื่องจากเกิดสิบสี่ตุลาสองห้าหนึ่งหก
ฮะ
พอหมดปั๊บนี่ทำยังไง องค์พระประมุขเลยตั้งอาจารย์สยาธรรมศักดิ์คำถามว่ามีพระราชอำนาจจากไหนมาตั้งปกติตั้งนายกเนี่ยจะต้องมีการยื่นก็คนยื่นมันไม่มีแล้วนี่
ครับ
ครับ
พระราชอำนาจของพระองค์นั้นคือตามที่แม็กซ์เวเบอร์พูดไว้ traditional authority พระราชอำนาจตามประเพณีมีกษัตริย์ปกครองคู่กับประชาชนพระองค์จึงตั้งแต่กษัตริย์เนี่ยจะต้องไม่รับผิดชอบ
อืม
The king can do no wrong จึงต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการนั่นคือรองประธานวุฒิตอนนั้นก็จบ
อืม ผู้รับสนอง ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีความพยายามจะทำให้เห็นว่าตีความว่ามันมีทางตันเกิดขึ้นจริงๆในในยุคปัจจุบันนี้
แต่นี่เป็นข้อยกเว้น คือทางตันเกิดขึ้นต้องเกิดโดยธรรมชาติ
ฮะ
แต่ไม่ใช่ทางตันเกิดขึ้นเพราะว่าสร้างให้มันเกิดขึ้น
ครับ
อย่างการเลือกตั้งนะถ้าจะให้มันเกิดไม่ล้มเหลวนะผมเอาคนประมาณสองพันคน ขวางเขตเดียวก็จบละ
อืมถ้าถ้าเอาตามมาตรฐานที่เป็นอยู่ตอนนี้
อืม
ก็ตรงวันนี้เป็นอย่างนี้ว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่วันเดียวกันมันไม่ใช่วันเดียวกันอยู่แล้วเพราะมันเลือกตั้งไม่ได้เ
ครับ
ครับ
พราะนั้นที่วินิจฉัยบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ชอบรัฐธรรมนูญเพราะไม่ใช่วันเดียวกันก็แค่แค่ก็รู้แต่คำถามแล้วทำไมถึงทำไม่ได้ในวันเดียวกันเพราะมีการขวาง แล้วขวางนี้ ก็กลายเป็นว่าโดยสงบปราศจากอาวุธเอ้า
คือศาลรัฐธรรมนูญดันไปวินิจฉัยอย่างนั้น
ก็ สงบแปลว่าอะไรสงบไม่ได้แปลว่าไม่ทำร้ายคนนะสงบว่าขวางไปผมเข้าบ้านก็ไม่สงบแล้ว
อืม
เอาหีบบัตรไปก็ไม่สงบแล้ว
ครับ
ให้แม่ผมเดินทางก็ไม่สงบแล้ว สงบยังไงที่ยิ่งเห็นชัดบีบคอนี่มันไม่สงบแล้วล่ะ
ครับงั้นในมุมมองของท่านเนี่ยจริงๆแล้วโอเคมันไม่ใช่ทางตันแล้วก็ไม่ควรจะสร้างทางตันขึ้นมา
มันมันคือมันสร้างมาทางตันอย่างนี้มันก็ตันนะ
อ่ะแล้วถ้าตันแบบนี้แบบที่เขาสร้างมาเนี่ยมันมันควรจะหาทางออกไง
มันมันมันตันสำหรับ ตันสำหรับใครในเวลานี้ตันสำหรับประชาธิปไตยหรือตันสำหรับคนซึ่งต้องการเอานายกนอกระบบเข้ามากันแน่
ก็อันนั้นก็ตีความได้แต่หมายความว่าตันหมายความว่ามันไม่สามารถจะดำเนินต่อไปได้และอันนี้คำถามว่าถ้ามันตันเกิดขึ้นในการสร้างมาซึ่งภาษาละตินก็เรียก mala fide mala ว่าไม่ดีถ้า bona ว่าดี fide คือโดยพื้นฐานของที่มันไม่ถูกต้องไม่สุจริตนะคือ
ครับ ครับ ฮะ
ครับ
เจตนาให้มันเกิดตันพูดตรง
มัน มันตันแบบมาราฟิเด้
ครับ
ๆเออ